สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายตัว Binance Coin นะ หรือ BNB ซึ่งเป็นคำทำนายตามผลโหวตนะฮะ ก็มีการโหวตใน Open Chat นะเอ่อตัว BNB ในครั้งนี้เนี่ยผมจะทำนายแบบยาวๆนะทำนายยาวๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอ่อเกณฑ์สั้นเนี่ย เอ่อมันเป็นลงทุนแบบสั้นอะนะ อันนี้ต้องใช้เกณฑ์ยาว เพราะว่าอะไร เพราะมันจะมีกำลังจะมีเกณฑ์ยาวๆเกิดขึ้นเขาเรียกเกณฑ์เว็บใหญ่ ปัญหาก็คือเกณฑ์เว็บใหญ่ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนี่ยจะต่างกันนะ จะต่างกัน เอ่อ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยเอ่อใน BNB เนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาอย่างยาวๆนะ ลงทุนอย่างยาวๆ เอ่อผมเคยลงคำทำนายตัว BNB หรือ Binance เนี่ยเอาไว้รอบหนึ่งแล้ว นะ แต่เป็นลักษณะการทำนายตัวกระดานนะ กระดาน ปัญหาก็คือ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำไทม์ไลน์เอาไว้ให้นะบางคนก็ขอบอกขอไทม์ไลน์แบบคลิปคำทำนายผลโหวตได้ไหมอันนั้นก็เลยจัดให้นะ ก็เลยจัดให้ตามคำขออย่างที่บอก เราทำนายให้ฟรีนะไม่ได้เก็บสตุ้งสตังอะไรก็ ก็พิจารณาอย่างรอบคอบและระมัดระวังประกอบการพิจารณาการลงทุนด้วยนะอันนี้อันนี้เป็นข้อสำคัญ เพราะว่าผมไม่มีเวลามาศึกษานะฮะเอ่อโปรจงโปรเจกต์อะไรทั้งนั้นนะอันนี้ก็ว่ากันไปตามดวงชะตานะ เออเรามาดูนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลใน Coin Market Cap นะ อุปทานเนี่ยเขาเคยมีสูงสุดเนี่ยอยู่สองร้อย สองร้อยเหรียญนะสองร้อยล้านเหรียญนะ ตอนนี้อุปทานเนี่ยเขาก็เผาไปเรื่อยๆนะเขามีการเผาไปเรื่อยๆ ไอ้การเผาของเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านนะ หรือตีเอาง่ายๆกลมๆเลยก็คือหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบล้าน ล้านเหรียญเขาเป็นคอยอ่ะนะผมเคยลงคำทำนายไว้ในคลิปนะอันนี้ก็เป็นช่องผมเองก็เป็นคลิปของลูน่าที่คลิปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะเป็นเรื่องของดวง Binance เหตุที่ต้องอ้างเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเราหาวันเกิดไว้แล้ว นี่คือวันเกิดเขานะสิบสี่กรกฎาคมสองพันสิบเจ็ดเวลาเที่ยงนะกรุงปักกิ่งนะเวลาปักกิ่งนะเวลาเที่ยงนะส่วนราคามันเคยพุ่งนะเคยพุ่งในช่วงอะไรฮะ ในช่วงที่มันมีปัญหาเรื่อง Exchange ของ เอฟ ที เอ็กซ์ อะนะเสร็จแล้วมันพุ่งแล้วมันก็ลงมากลับมาที่เดิมนี่นะฮะเออมันพุ่งแล้วก็ลงมากลับมาที่เดิมถามว่ายังจะลงอีกได้ไหมในทางเทคนิคไม่รู้นะแต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นได้ไหมมีโอกาสขึ้นในอนาคตได้นะเรามาดูที่ดวง พอเราผูกดวงไปแล้วนะคือวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะสองพันห้าร้อยหกสิบนะก็คือสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเวลาเที่ยงนะฮะ เวลานะกรุงปักกิ่งนะ เออคำทำนายก็ประมาณนี้เลยนะเขาเกิดวันที่สิบสี่กรกฎาคมเกิด เกิดในราศีมิถุนนะราศีมิถุนลัคนาเนี่ยลัคนาราศีกันนะนี่ดาวพฤหัสกุมลักอยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ใหญ่ๆในช่วงหลังจากนี้เนี่ยจะมีอังคารต้องศุกร์แต่ตอนนี้อังคารยังถอยหลังอยู่นะ เอออังคารจะเดินหน้าเนี่ย ก็ต้องรออีกประมาณเจ็ดวันถึงสิบห้าวันอะนะอังคารถึงจะกลับถอยหลังเดินหน้าเอาเรารู้ได้ไงว่าอังคารยังถอยหลังอยู่คุณไปดูดิ เนี่ยยังพักอยู่นะอังคารยังอยู่พักอยู่บนขอบราศียังไม่ถึงศุกร์นะฮะนี่อังคารพักอยู่บนขอบราศีคือเขาจะถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึงศุกร์แล้ววนกลับมานะฮะเอ่อตามปฏิทินโหรเนี่ยอังคารเนี่ยจะเดินจะเดินหยุดพักเนี่ย นะ หยุดพักอืมหยุดพักก็สิ้นปีเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วเนี่ยอังคารเนี่ยจะวกกลับมานะนี่นี่จะวกกลับมานี่จะให้คุณก็ต้องรอให้ดาวอังคารดวงนี้โคจรมาถึงศุกร์ตรงนี้บางคนบอกเอ๊ะอังคารอยู่ศุกร์แล้วทำไมยังไม่โดนก็นี่ไงมันยังอยู่ห่างกันอยู่เห็นไหม กี่นวางเนี่ยหนึ่งสองสามห่างกันสามนวางตีซะสี่นวางนะอันนี้คือล็อกนวางนะเนี่ยล็อกนวางล็อกนวางอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นแบบละเอียดนะถ้าเกิดเราดูแบบหยาบๆก็เขาเรียกว่าดูดวงเขาเรียกว่าดูดวงอีแปะนะอันนี้เป็นดูแบบหยาบแต่เราก็ต้องดูประกอบนวางด้วยอ่าอันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะไทม์ไลน์ของเขาก็คือว่าในช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะจะเข้าเกณฑ์สามบวกหกอันนี้เป็นเกณฑ์เว็บกลางนะเป็นเกณฑ์เว็บกลางเว็บกลาง แล้วอังคารเขาได้ตำแหน่งดีไหมอังคารเขาเป็นวรโคตนวางต้องสุขนะอังคารก็ให้ผลร้อยให้ผลเป็นร้อยแต่ต้องรอเดินหน้านะส่วนเกณฑ์เว็บใหญ่นะจะเกิดขึ้นเพราะว่าเสาทับราหูเสานี้จะโคจรมาทับจันทร์ด้วยนะอาจจะเป็นการก่อหนี้สินในลักษณะการลงทุนเพิ่มเติมอ่ะนะหลังจากวันที่หนึ่งมีนาหกหกไปเนี่ยมีการก่อหนี้สินแต่ก็จะให้โชคชัยใหญ่นะก็คือเจ็ดบวกแปดนะเกณฑ์นะเกณฑ์เจ็ดนะเจ็ดนี่บวกแปดนะเกณฑ์เจ็ดบวกแปดไอ้เกณฑ์เจ็ดบวกแปดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เจ็ดบวกแปด นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าแต่ในระหว่างเดียวกันนะมันมีเกณฑ์เว็บใหญ่มาร่วมก็คือเกณฑ์ห้าบวกหนึ่งนะสิบสามกุมภาสิบสาม สิบสามพฤษภาคมหกแปดเนี่ยในช่วงสิบสามพฤษภาคมพฤษภาคมหกแปดถึงสองตุลาหกแปดเนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสมาช่วยฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จะดีที่สุด อ่าช่วงนี้จะดีที่สุดสำหรับ BNB แต่กันนั้นนะสิบเจ็ดตุลาหกหกเนี่ยราหูเนี่ยมันราหูเนี่ยมันจะเล็งดาวพฤหัสซึ่งเป็นปัญหาทางกฎหมายเขาเคยเกิดมารอบหนึ่ง เขาเคยเกิดมารอบหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เกิดมารอบหนึ่งนะฮะถ้าคุณไปเช็คดีๆนะเพราะว่าตอนนั้นนะดาวพฤหัสเนี่ยมันเคยเล็งราหูมารอบหนึ่งเขาเกิดคดีความอยู่ที่อเมริกาหรือไงเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ชนะหรือยังนะไม่รู้ชนะหรือยังนะแล้วก่อนนู้นเขาก็เกิดตอนที่ราหูราหูตัวเนี้ยนะฮะทับอาทิตย์เนี่ยเขาก็โดนเรื่องคดีฟอกเงินเลยจนถึงขนาดย้ายเย้ยอะไรกันเนี่ยนะไปดูในวิกิพีเดียมันจะให้ช่วงเวลาอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยราหูทับเขาผ่านมาหมดแล้วนะแต่ปีแต่หลังสิบเจ็ดตุลาหกหกเนี่ยราหูมันจะเล็งดาวพฤหัสก็อาจจะติดข้อกฎหมายหลายๆอย่างในเรื่องสัญญงสัญญาในเรื่องการเซ็นสัญญาข้อตกลงต่างๆที่เขาดำเนินการอยู่ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่ายังมีเสาเนี่ยมาช่วย เสามาช่วยพฤหัสมาช่วยฉะนั้นแล้วเนี่ยยังมีเกณฑ์ดีในเว็บใหญ่ๆอยู่พอสมควรนะฉะนั้น ถามว่า BNB เนี่ย จะเข้าเมื่อไหร่คุณต้องไปดูทางเทคนิค นะกราฟเทคนิคเนี่ยเขาบอกให้เข้าเมื่อไหร่คุณเข้าตามนั้นแหละแต่ถ้าจะถือยาวเมื่อไหร่ก็ตามเวลาเนี้ยนะตามเวลาเนี้ยนะรอได้ไหมอ่าแต่ถ้ามันเป็นลักษณะลงทุนระยะสั้นคุณก็ไปดูจันทร์ต้องราหู นะฮะจันทร์ต้องพุธนะฮะคือดาวจันทร์เนี่ยต้องราหูจันทร์ต้องพุธเมื่อไหร่ก็ซื้อนะตามนั้นหรืออาทิตย์ต้องพฤหัสนะเกณฑ์อาทิตย์ต้องพฤหัสไอ้รอบที่แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลักษณะขึ้นแล้วลงเลยนะฮะมันไม่ได้ขึ้นแบบอยู่เห็นไหมมันขึ้นแล้วลงเลยมันก็ทุบตัวลงมาเนี่ยราคามันก็อาจจะลงมาอีกหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย เออคุณก็ต้องดูทรงกันตอนต่อไปสำหรับนี้แต่ถ้าเกิดคุณจะเข้าจริงๆนะเนี่ยในช่วงนี้โอ้โหสวยงามมากเลยนะถ้าซื้อแล้วมาขายช่วงนี้ก็กำไรแต่ช่วงนี้คุณก็ต้องดูราคาดีๆเนี่ยนะฮะที่จะเข้าเพื่อจะไปขายในอนาคต เพื่อจะไปขายในอนาคตนะเพื่อจะไปขายในอนาคตนี่ก็คือการวางแผน วางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะอืมแต่ถ้าวางแผนไม่ดีก็เสียหายฉะนั้น ประเด็นประเด็นก็คือคุณได้ช่วงเวลาไปแล้วก็ไปวางแผนดีๆสำหรับตัวไบเอ่อ Binance Coin อ่ะนะฮะอืมก็น่าสนใจนะเดี๋ยวนะขอดูราคาเขานิดนึง อ๋ออยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะเหรียญละ เก้าพันเจ็ดร้อย นะถามว่าถ้าเป็นเงินทุนน้อยๆนี่ก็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 ซื้อแบบเศษเสี้ยวนะแต่ถ้าเงินทุนเยอะๆก็โอเคอ่ะนะฮะแต่ถ้าเงินทุนน้อยๆเนี่ยมันก็เหมือนเศษเสี้ยวเหมือนตอนซื้อบางคนซื้อลูน่าแหละนะซื้อลูน่าราคาสูงๆก็ไม่ไหวนะต้องมาซื้อราคาเล็กๆตอนนี้ลูน่าราคาถูกมากเลยซื้อกันเป็นทศนิยม ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยู่ที่การลงทุนน่ะวางแผนดีๆนะเพราะว่าตัว ดวงคุณ ซี แซด นี่ก็ตามดวงก็จนถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าเช่นเดียวกันใช่ไหม เสาร์ก็โคจรอยู่ในภพดีเนี่ยสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้านี่สอดคล้องกันนะคุณลองไปดูคลิปคลิปคำทำนาย ดวงคุณ ซี แซด อ่ะมาประกอบกับคลิปเนี้ยแล้วคุณจะเห็นช่วงเวลาที่มันตรงกันช่วงเวลาที่มันตรงกันนะฮะนี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้